หกศูนย์มีแน่นอนคิดว่าคิดว่า
ขอให้มีอย่างน้อยเก้าสิบ
เดี๋ยว หรือว่าสิบถูกทุกคนผมถูกล่างสิบใบผมถูกลอตเตอรี่ล่างสิบใบ แล้วก็ โอ้ยสั่น
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นต่อ
สั่นมาก สั่นมากโอ้ยโอ้ยผมบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกหวยไม่ต้องจุดเทียนบูชาพญานาค ใครจำได้ในไลฟ์สดเมื่อคืนถ้าเกิดว่าไม่ถูกหวยไม่ต้องจุดเทียนบูชาพญานาควันที่เจ็ดเดือนเจ็ดไม่ต้องจุดกับผม เมื่อคืนนี้ผมไลฟ์สดผมเล่าให้ฟังและผมเชื่อว่าหลายคนถูกเพราะว่าหกเก้าศูนย์ หกศูนย์เก้าเลขนี้มีที่มาที่ ผมฝันตอนคืนวันที่หกตื่นมาที่เจ็ดผมบอกว่าผมฝันแล้วก็ผมก็โพสต์ให้ทุกคนดู <coughs> อย่าปากส่งหรือยัง
ได้อ่ะ
โหนึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน โอ้ยเปิดเปิดดูเปิดดูเปิดดูยังไงเนี่ยสลาก เดี๋ยวเบิ่งก่อนผู้ชมเบิ่งก่อนว่า เบิ่งก่อนว่าถูกรางวัลไหมแต่ อุ้ยแต่ผมกลัวจังเลยกลัวว่าจะไม่ถูก หกเก้าศูนย์ หกศูนย์มีไหม แต่เอาบ่มีหกศูนย์สู
อ้าว
แต่ว่าร้อยแปดสิบใบทุกคนมาดูเลขผม
ซื้อไว้นาน
มาดูเลขผมซื้อไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ด
กดแชร์แล้วซื้อ
ผมมั่นใจปันไดพี่น้องว่า อันนี้ดูเลขผมนะ ร้อยแปดสิบใบเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดเก้าศูนย์หกเนี่ยแมนไปเลยหกศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์หกเลขนี้มีที่มาทุกคน อันนี้คือผมมั่นใจมาก พี่น้องเบิง อันนี้คือสลากที่ผมซื้อ เอาเป็นว่าร้อยแปดสิบเอาเป็นว่าร้อยแปดสิบใบผมไม่ถูกสักใบ
ไม่เผื่ออาจจะมีรางวัลอื่นก็ได้ลองลุ้นไป
อ่ะแต่ว่าที่สำคัญแต่ที่แน่ๆผมถือเป็นใบ หกศูนย์ หกศูนย์ได้แหละได้สิบใบนะครับหกศูนย์ได้สิบใบ แล้วหกศูนย์เก้า หกเก้าศูนย์ผมซื้อเป็นใบแบบนี้อีก นี่มันเอาเก้าศูนย์ไม่ถูกเนาะ
มันเป็นรางวัลที่หนึ่งไงแต่ว่า
เออเออเออเก้าศูนย์ไม่ถูก
ได้
ทุกคนถ้าใครดูนะแนวทางผมมีเลขตัวเดียวก็คือเลขหกศูนย์เก้าผมจะเล่าให้ฟัง เลขนี้มีที่มา ผมบอกทุกคนว่าเลขนี้มีที่มาผมไม่อยากเล่าผมไม่อยากไลฟ์สดผมไม่อยากรู้หรือว่าเป็นเพราะมณีใต้น้ำวันนี้ใส่มณีใต้น้ำ
ใช่ส่วนหนึ่งเพราะเพราะ
ปกติอาจารย์ไม่ใส่
ปกปกติผมไม่ใส่ผมใส่ก็จะตื่นนอน
ปกติไม่ค่อยใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตั้งสติก่อน ขอตั้งสติก่อน <coughs> ทุกคนพร้อมยัง พร้อมฟังหรือยังผมจะเล่าให้ฟัง ผมซื้อลอตเตอรี่อยู่ในแอป
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังหกศูนย์เก้า กับศูนย์หกเก้า เนี่ยเลขเลขท้ายสามตัวที่เป็นหกศูนย์เก้าพี่น้องเบิ่งความมั่นเบิ่งความมั่นใจของผมคือ คือผมก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะถูกอะแต่ว่าผม ผมซื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบเป็นเลขตัวเดียวทั้งหมดเลย
ก็ฝันเนาะก็เลยต้องซื้อ
ดูกันนะดูกันนะว่ามันเป็นเลขหกศูนย์เก้ากี่ใบ
ฝันไงก็เลยต้องซื้อไงเพราะว่า
หกศูนย์เก้าอันนี้หกศูนย์เก้าทั้งหมด อ่ะมาศูนย์หกเก้า อันนี้ศูนย์หกเก้าทั้งหมดที่ผมซื้อคือผมซื้อเลขตัวเดียวเลยอะทุกคน หกศูนย์เก้า ดู ทั้งหมดมีแค่นี้ มีมีแค่เลขเดียวผมสไลด์แบบเร็วๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีเลขเดียวผมซื้อตั้งแต่วันที่เจ็ดซื้อตั้งแต่วันที่ผมโพสต์หน้า Facebook ว่าหกศูนย์เก้า แล้วผมจะบอกเรื่องนี้ให้ฟังทุกคนผมโอ้ยขนลุกมากเลย คนจนขนลุกจนห้อน ขนลุกจนร้อน ขนลุกจนร้อน ฟังไหมฟังไหมฟังเรื่องเล่าไหม ฟังบอหรือว่าอยากฝ้าวไปใจ ไปใจค่าลอตเตอรี่ ใครโดนบ้าง ใครโดนหกศูนย์เก้า หกเก้าศูนย์ผมบ้าง ใครโดนบ้าง ใครถือเลขเนี่ย ทุกคน
พิมพ์มาหน่อย
พิมพ์มาหน่อย
ดีใจด้วยนะถ้าถูก
ทุกคนใครถูก บอกผมมาหน่อยคือถ้าเกิดว่าตามเลขผมเนาะเนี่ยสองงวดติดแล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็ได้เนาะงวดที่แล้วได้หนึ่งหกเลขทูปปู่งวดนี้ได้เลขนี้ ที่มาของอยากฟังไหมฟัง เล่าเลย คืนนั้นผมพักอยู่ที่จังหวัด จังหวัดยัง
ยะโสปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ยะโส
วันที่เจ็ดช่วงวันที่หกวันที่เจ็ดพฤษภา
อ๋อ ไปอุดรปะ
อ่ะใช่ ผมพักอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี แล้วผมฝัน
แล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะ จำได้
ทุกคนแล้วผมฝันฝันว่าผมไปพักอยู่ในห้องห้องหนึ่ง อยู่ในโรงแรมเลยผมพักในโรงแรมผมบอกเลยว่าเราขนลุกมันเป็นตึกสองคู่หา
ห้องที่เรานอนที่ยโสนะก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เออใช่เรานอนสองเออ
ใช่
ห้องหนึ่งหนึ่งกับห้อง
กับห้องศูนย์เก้าเก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้าที่เราไปสามห้องที่ยโส
ใช่ใช่
ตอนแรกผมนอนห้องหนึ่งหนึ่งแล้วมันไม่ค่อยสะอาดผมก็เลยเปลี่ยนกับแอดมินผม
แล้วก็ไปเจอขยะ
แล้วผมไปนอนห้องศูนย์เก้า
แล้วก็ไปเจอคางคก ไปเจอคางคกห้องศูนย์เก้า
<laughs> แล้วก็ไปเจอคางคก นอนห้องหนึ่งหนึ่งไปเจอคางคกห้องศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แต่เรื่องตัวเลขของหกศูนย์เก้าฟังนะผมจะเล่าให้ฟังผมฝันว่า ผมไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับซึ่งโรงแรมนั้นน่ะผมพักอยู่ชั้นไหนไม่รู้แต่ว่าพอผมพักเสร็จปุ๊บนะอันนี้ผมเล่าแบบเร็วนะครับเพราะว่าคนน่าจะไม่อยากฟังเพราะว่าหวยมันออกแล้ว แล้วพอผมพักใช่ไหมแล้วมันมีมันมีช่องว่างอย่างเงี้ยมันเป็นตึกสองตึกแล้วมันมีสองว่างช่องว่างใช่ไหมแล้วก่อนเช็คเอาท์อูไปอาบน้ำแต่อูไปอาบน้ำผิดห้อง อูไปอาบน้ำอยู่ชั้นหก ผมก็เลยผมก็เลยถามถามว่าอุ้ยผม เอ่อ พากันอาบน้ำผิดห้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งซึ่งชั้นหกเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่แหละทุกคนคือผมให้เก้าศูนย์หกใช่ไหม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกว่า ผมก็เลยคุยคุยคุยกับเจ้าของโรงแรมใช่ไหมแล้วเจ้าของโรงแรมก็เลยบอกว่าเนี่ย ห้องนั้นน่ะเห็นไหมห้องนั้นน่ะฝั่งตรงข้ามมันเป็นตึกสองห้องแบบนี้ฝั่งนี้ผมอะอยู่ฝั่งนี้ เขาก็เลยชี้มาฝั่งเนี้ยชั้นที่เก้า ชั้นเก้าบอกว่าเนี่ยห้องนั้นน่ะ มีคนตายในห้องเป็นคนแก่เขาขายกาแฟจนตาย
อืม
เออห้องนั้นเป็นคนแก่แล้วเขาขายกาแฟจนตายพอเขาตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาตายเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแต่ว่ามีคนถูกหวยกับเขามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาถ้าเกิดว่าเขามาขายกาแฟให้ใครแล้วใครเห็นน่ะ คนนั้นน่ะจะถูกรางวัลที่หนึ่ง พี่น้องผมก็เลยซื้อเลข เพราะว่าเลขห้องเขาอ่ะมันเลข เก้าศูนย์หก
อืม
เก้าศูนย์หกหรือว่าหกศูนย์เก้านี่แหละผมอะ เอาจริงผมไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นตัวไหนเพราะว่ามันอยู่ชั้นชั้นหกหรือชั้นเก้าหรืออะไรสักอย่างแต่มันเลขเก้าศูนย์หก พี่น้อง แล้วผมอูไปอาบน้ำใช่ไหมผมขึ้นไปตามทีเนี้ยพอผมขึ้นไปตามเสร็จปุ๊บผมส่องผมส่องหน้าต่างไปฝั่งฝั่งตรงข้ามยายอันนั้นมาสวัสดีผมพี่น้องใส่ชุดเชฟมาเลยใส่ชุดเชฟผ้ากันเปื้อนแล้วก็บอกว่าเอากาแฟอะไรไหมจ๊ะ ผมก็เลยบอกว่าเอาอเมริกาโน่ครับแก้วหนึ่งคุณยาย เดี๋ยวผมไปจ่ายเงิน แล้วผมก็ตื่นแล้วคุณยายก็เอากาแฟมาให้ผมแล้วผมก็ตื่นแล้วผมก็รับกาแฟทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นผี แล้วเสร็จปุ๊บผมก็มาซื้อลอตเตอรี่หนึ่งร้อยแปดสิบใบเลขหกศูนย์เก้า เก้าศูนย์หก ศูนย์หกเก้า แต่ผมไม่ซื้อเก้าหกศูนย์ทุกคนผมไปซื้อหกศูนย์ผมเอารางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวนึกออกปะ
อืม
เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยซื้อหวยแล้วผมก็ ไม่ได้บอกใครด้วยแล้วเสร็จปุ๊บอูขี้เสร็จอูก็มาเล่าให้ผมฟังอ่ะคุณเล่าทีเนี้ยทีเนี้ยเป็นเรื่องของอูฝันวันเดียวกันคืนเดียวกัน
อ๋อ ไม่ก็ก็ฝันว่า
อู่ก็ซื้อของอู่ไปนะแบบเราเราซื้อหวยกันแบบไม่คุยกันเลยอันเนี้ยอู่เป็นคนซื้อลอตเตอรี่สิบใบอันเนี้ยอู่เป็นคนซื้อ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยก็ซื้อหกศูนย์ศูนย์หกก็ซื้อ
เออ อ่ะเราเรา
ไม่ก็ก็ที่ฝันเนี่ยก็เห็นคือคือตรงปูดำนี่แหละ
เออ
เออที่ฝันนะนะก็คือกำลังจะไปไหว้ แล้วทีเนี้ยเหมือนมีคนบอกว่าให้เราสองคนเนี่ย มีเทียนด้วยเทียนขาวคู่หนึ่ง
อืม
เอาคนละคู่เพื่อไปไหว้พอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ลงไปข้างล่างตรงสะพาน
อืม
พอลงไปสะพานปุ๊บเนี่ยคือเหมือนสะพานมันชำรุดนิดนึงเนี่ยแหละเราก็เลยเดินข้ามไปพยายามข้ามไปให้ได้พอข้ามไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็กำลังจะเข้าไปไหว้อยู่ดีๆก็เหมือนมีผู้ชายใส่ชุดขาวอะเดินออกมาจากปู่ดำ แล้ว เราก็แบบว่าอ้าวไม่เห็นมีอะไรมาไหว้มามาไหว้เลยมาแต่ตัวเหรอนี่ก็เลยแบบว่า อ๋อไม่ได้มาแต่ตัวครับคือตั้งใจจิตอะตั้งใจว่าจะมาไหว้แล้ว ก็ไม่ต้องมีของไหว้ก็ได้
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
<laughs> ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีของไหว้ก็ได้ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็มาไหว้เลย ทีเนี้ยพอเข้าไปไหว้ปุ๊บมันก็มีผู้หญิงอีกคนนึงก็มาหลายๆคนเลยนะเต็มเลยเหมือนศรัทธาผู้ชายคนนี้มากที่เป็นผู้ชายใส่ชุดขาวเนี่ย เขาก็บอกว่าแนวทางเนี่ย งวดเนี้ยเอาไปเลยกระดาษนะ มันมันก็จะมีชื่อหลายคนเนาะอะไรอย่างเงี้ยว่าคนนี้ให้เลขนี้คนนี้เลขนี้ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ของคนเนี้ยน่าจะน่าจะใช่น่าจะถูกแล้ว มันก็เป็นเลขเนี้ยปรากฏ
อืม
อืมก็คือหกศูนย์เก้าศูนย์
อืม
แค่นี้เลย
แล้วคุณก็ซื้อเลขหกศูนย์เก้าศูนย์
แล้วเราก็เลยซื้อหกศูนย์เก้าศูนย์แต่ว่า
ความบังเอิญคือเลขนี้มันตรงกันกับความฝันแล้วมันคนละฝันทุกคน
อืม
แล้วฝันวันเดียวกัน
ก็มันก็เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ก็ดีใจที่
ดีใจผมมาคาดหวังว่าเลขมันจะเข้าตัวนี้นะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ให้แนวทางตัวอื่นเลย
เพราะเราซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วไงเราก็เลยแบบ
เออผมซื้อลอตเตอรี่หมดไปร้อยแปดสิบใบหมดไปร้อยหมื่นกว่าบาททุกคนแต่ว่าผมก็ดีใจที่แบบว่าอย่างน้อยคนก็ถูกกับผม
เสียดายอะรางวัลที่หนึ่งอะเสียดายเสียดาย
โอ้ยดีใจได้พี่น้อง
เสียดายเนาะมันถ้าเกิด <laughs> ถูกแล้วรางวัล
เออ
เสียดายอะแต่แต่ไม่เป็นไรเราเราได้เท่านี้เราก็ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วก็ผมให้แนวทางถูกผมก็ดีใจเพราะว่าเวลาผมบอกบุญอะไรไปเวลาผมไปทำโรงทานไปบอกบอกบุญไปทำบุญไปถวายนั่นไปถวายนี่สร้างนั้นสร้างนี้คนที่เขา
ดีใจแล้ว
เอ่อมีโชคเขาก็จะได้เขาก็จะได้มีกำลังมีปัจจัยมาร่วมกับเราผมก็ดีใจนะครับเท่านี้ผมก็ดีใจผมถูกแค่เท่าไหร่เองเนี่ยทุกคนผมถูกแค่สองตัวเอง แต่ผมจะเอารางวัลที่หนึ่งไง
อืมแต่ไม่เป็นไร
ผมเสียใจ
ไม่เป็นไรเราต้องเรามีความหวังเราต้องมีโอกาสอีก
เนาะผมเสียใจอะผมจะเอา
<laughs> นี่ นั่นก็ถูกสามตัวนะ
ผมจะเอารางวัลที่หนึ่งผมผมซื้อหกเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าอ่ะ ร้อยแปดสิบใบ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ทุกคนคิดดู แต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะออกตัวนี้นะ แต่ผมแค่อยากลองดูว่า เฮ้ย ที่เราฝันเนี่ย คือเราเราก็ฝันมาตลอด ก่อนหน้านี้มันฝันแล้วมันก็ไม่แม่นอะไรขนาดนี้แต่ผมก็อยากรู้ว่า
มันไม่แม่นไม่เข้าอืม
เฮ้ย ผมไม่เคยฝันจังๆขนาดนี้ ผมอยากรู้ว่า มันจะมันจะแม่นจริงเปล่า มันจะแม่นจริงไหม ผมก็เลย ทุ่มซื้อ ผมซื้อ ผมซื้อเลขหกศูนย์เก้า เนี่ยเห็นไหม ผมซื้อหกศูนย์เก้า ศูนย์หกเก้า เก้าศูนย์หก ซื้อในเอ่อ กองสลาก เออไม่ใช่กองสลากพัดในในไหนนะในเป๋าตังเนี่ยผมซื้อจนหมดจนคนหาซื้อไม่ได้ คิดดู คนหาซื้อได้อะไร เก้าศูนย์กับหกศูนย์ ผมก็เลยบ่ถือเลขซึ่งเจ้าก็เลยถือ เห็นบ่
ไม่เป็นไร
เออจริงทุกผมอยากให้ดูลอตเตอรี่ผมมากเลยผมให้ดูผมให้ดูลอตเตอรี่
หกเก้าเก้าหกศูนย์หก หกเก้าเก้าหกศูนย์หกหกศูนย์
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูในดูในเอ่อเป๋าตังแล้วใช่ไหม อันนี้ดูอันนี้ดูในลอตเตอรี่เป็นไว้ผมซื้อแค่นี้จริง ๆมีแค่เลขนี้
เนี่ย ก็ก็คือในสามอันนั้นนะก็ซื้อในเนี้ยหกเก้าเก้าหกแล้วก็ศูนย์หกหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
มีเลขสามตัวเนี้ยหมดเลย เนี่ย เนี่ย ซื้อซื้อแค่นี้เลย มีใครได้ไหม ย่านคนบ่ได้ดิ ดีใจด้วยครับ ยินดีกับทุกคน ยินดีกับทุกคนแบบอักบรรยากาศแบบนี้ มันมาเพราะว่า งวดที่แล้วเราไม่มีบรรยากาศชื่นมื่นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นงวดหลังจากที่มันไม่ได้ถูกแบบงวดเป็นงวดเนาะก่อนหน้านี้มันงวดเป็นงวด แล้วก็งวดที่แล้วถูกมันก็ไม่ดีใจขนาดนี้ แต่งวดนี้มันมันสามตัวแล้วผมให้แนวทางตัวเดียวอะทุกคน เพราะโอ้โห
เพราะปกติมันไม่เข้าเนาะ
เพราะปกติเออ
ก่อนหน้านู้นอะ
ผมก็เลยผมก็เลยให้เลขตัวเดียวเลยเก้าศูนย์หกจบ ไปก่อน ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดบ่อยนะครับทุกคนก็ไว้เจอกัน ไปก่อนยินดีกับทุกคนที่ถูก แล้วก็ใครยังไงใครไม่เห็น หรือว่าใครแบบว่าโอ๊ยเสียดายจังมาเห็นตอนจบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พิมพ์บอกด้วยงวดนี้ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ยินดีกับคนทุกคนด้วยสวัสดีครับ
ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลย
<laughs> ดีใจ ดีใจ